เจอแอปตัวหนึ่งที่ทำให้ Mockup หรือ Screenshot ของคุณดูดีมากขึ้นกับ Layerr สมมติเรามี Product หรือ Post Social ที่เราอยากจะทำให้มันมี Screenshot ที่สวยมากขึ้น เราเลือกรูปมาลงแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับได้เยอะมากๆเลย ปรับไซส์แบบนี้ตามที่เราต้องการ ปรับการ rotate ได้ แต่ความเจ๋งคือ 3D ครับถ้าเราปรับ 3D ปุ๊บเราจะเห็นไหมว่ามันมีความเป็น 3 มิติมากขึ้น แกนแบบนี้ได้เลย แล้วถ้าอยากให้มันดูเป็นเว็บไซต์อะตรงนี้ครับ มันจะเป็นเหมือน Safari เรากดลากตรงนี้ได้นะ หรือจะเป็น Google Chrome แบบนี้ก็ได้นะ กดมาที่ Canvas นะครับ เราสามารถเลือกไซส์ของภาพที่เราต้องการได้ จะได้ภาพไซส์4ต่อ3 background เป็นแบบไหน มี background custom มาให้เลือกเยอะมากๆ background แบบนี้ละกันคือสิ่งที่ชอบที่สุดคือ Shadow Overlay แสงพระอาทิตย์เข้ามาแล้วทำให้เกิดเงาแบบนี้ฉากมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ feel นี้ก็ได้อะแม้มันจะมีเงาแบบเหมือนเป็นหน้าต่างสาดเข้ามาเนาะแบบนี้เลย ก็จะมีมิติความสมจริงมากขึ้น หลังจากนั้นเรากด export ครับ เป็น PNG กดดาวน์โหลดปุ๊บไฟล์ที่ได้ลองเมื่อกี้แล้วครับ ก็ละเอียดเอามากๆ ที่สำคัญมันฟรีด้วยนี่แหละ แต่จะมีบางครั้งที่มันเออๆบ้างกดดาวน์โหลดออกมาแล้วไฟล์มันไม่ออกเนาะแต่ถ้าแลกกับการใช้ฟรีเราได้ภาพที่เราต้องการ ใครที่ต้องการ Product Mockup แอปทำ screenshot ดีๆ ไปลองใช้กันได้ครับกับ Layerr